วันนี้ออกทำงานครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครแว่วๆว่าทำอะไรอยู่หน้าบ้าน เขาบอกว่ามาส่งไปรษณีย์ครับ ขี่มอไซค์มาจากบ้านนะครับพี่น้อง คิดถึงลูกพี่อย่างแรง เปิด เดี๋ยว ถอยเกงน้องนุ่นกัน ถอยเกงน้องนุ่นกัน อ่ะอ่ะ เอามอไซค์ออกแล้วเอามอไซค์ออกแล้วไปหลบข้างใน ไปหลบข้างในเลยครับพี่น้อง
อีกวันน้องเด้อ
ทำไมไม่ใส่เสื้อเอวลอยมา
อีทำบาปน้องไป
เพิ่งเคยเห็นมันใส่ไอ้ใส่ทำไมเสื้อใหญ่แท้เขาให้ใส่เสื้อเอวลอย
ป่านี้ก็ใส่เสื้อนี่เลย ดีสุดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมละ
รถมอเตอร์ไซค์ไปนะ
เอาไปอัดฉีดไว้
ต้องแบบนี้แหละ
เงาแวบเลยแหละถ้าเอาไปอัดฉีดแม่บอกว่าเฮ้ยไอ้นุ่นเองออกรถใหม่มานี่ ต้องเอาไป
วันไหนเบ๊มาทำรถนั่งลมดึกหน้าบ้าน ฟังนี่แหละ
เฮ้ยทำไมหน้าขาวจังอะ
อีกก็
สวยจังอะ
ทาครีมมาทาครีมมาวันเนี้ย
ครีมอะไร
นี่ทาครีมลงพื้นมา น้องมันเมื่อวานอะไปกิน
อันนี้ผมไปทำอะไรมาบ้าง
ไปยืดผมมา
เฮ้ยทำไมสวยจังอะดูอะ
เขา
อู้ดูเงาแวบเลยอะ
มันลูกน้องอ่ะอยากสวยก็เลยไปยืดผมมา
แต่มันแตกแตกปลายนี่เห็นไหม
แตกปลาย เฮ้ย เนื้อสีดำมันออกน้องไม่ได้ยอมแต่ว่าสีดำยอมตอนนั้น
ยอมไหมนี่ ล็อกทำไมเร็วเทนี่เอาไปจอดบ้านแม่
อ้าวไม่บอก
รู้จักบ้านแม่ไหม เอาไปตอนไหน
วันนั้นไงวันที่หนูมาที่ไปหาพวก
อ๋อทำไมรู้ล่ะ
ก็พี่จ๋าบอกว่าบ้านหลังนั่นแหละก็เลยอ๋อบ้านหลังนั่น
เออหน้าตอนนี้มันสวยดีว่ะดูว่ะเดี๋ยว
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยดูว่ะยังน่ารักเลยอะ ดูว่ะหน้าขาวใส
หืม แต่แก้มแดงดำ
สวย แต่แรดแต่แรด
แดงแดง
สวยแต่แรด
โอ้เปล่านะ ไม่ใช่แล้ว บ้าเลยนี่แหละ
ดูรองเท้าเขา
พี่เอียวเรียก
ไร เปิดประตูให้เจ๊จ๋าหน่อยเอาตัวเล็กๆเอาจะเปิดได้ไหม ระวังงูกัดเด้อ เออ
ไม่ไหวหรอก
เอ้ยมันยาก
อะไรนะ
แค่นี้แหละเปิดได้แค่นี้แหละประตูบ้านพี่ พอแค่นั้นแหละ
ได้ ใครมาบุกบ้านเราแต่เช้าเลยเนี่ย
ดุนไง
เขาบอกว่ามาส่งไปรษณีย์
ทำไมวันนี้สวยก็เดินมา
แน่นอนไปหยิบผมมา
ฮะ
ไปหยิบผมมา
อ๋อไปทำผมมาใช่
อูงานนะ
จะไปไหนนี่
ไปก็ลูกพี่จ้าก็ลูกพี่เรียน
ทำไมมาบุกบ้านแต่เช้า
เออ
เจ้าของ
ไอเรายังไม่ตื่นเลย
ทุกวันนะแม่ยังไม่ทานเลย
เอ๊ะ เอามาลูกพี่บาท
อยากไปไหนนี่
ไปไหนได้วะตามลูกพี่ละวันเนี่ย
ได้หมดไม่ไปส่งกลับบ้านนะ
นี่เด้มอไซค์มีอยู่
อุ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหา
เออ บอกว่าเดี๋ยวพี่จะขับรถไปรับ เออแต่เห็นเขา
เดี๋ยวพี่ยังไม่เอากุญแจเลย
อ้าว
แต่เห็นเขา
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์
ว่าจะไปถ่ายรูป
กี่กิโล
รถบัส กับ อะไรวะไอ้ซอยอมันมาดิ
ไม่รู้ว่ากี่กิโลอ่ะ พี่กิโล
ฟ้า
ยี่สิบสอง
ซื้อหน่อยทาแป้ง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
จากไหน
สามสิบโลอ่ะ
ใช่นี่ลูกพี่ จากบ้านหนูมาบ้านแกคือกับสามสิบโลแล้ว
เร็วๆจ๋า นี่ดูดูเห็นไหมนี่
แค่เลยแค่เลย เปลี่ยนก่อน ดับของเขาบน
บัตร บัตรบัตร
ปาด
บัตร
บัตรอะไรมาเยอะ
บัตร
อู้
บัตร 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 บัตร
มีทั้งบัตรคนจนบัตรคนรวย
ไม่มีบัตรคนจน
เออ อู้ กี่ใบ ยี่สิบใบ
ถึงไหม
ถึงไหมนับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใบ
บาทบัตรอะไรเยอะแยะ
อันนี้บัตรบูการ์ด
อันนั้นบัตรอะไรนั่นอันแรก
บูการ์ด
เนี่ย
เอ่อ บูธร้านบูธน่ะ
อ๋อ
ร้านบูธที่มันขายครีม
อันนั้นปตท
ปตท วสันต์ ซีเอ็ดบุ๊กร้านหนังสืออันนี้ก็ร้านหนังสือเหมือนกัน บี ทู เอส อันนี้ร้านครีม อันนี้ บัตรขับขี่มอเตอร์ไซค์บัตรประชาชนธกส กรุงเทพ
เอามีธกสด้วยบ่
มี
นุ่นนะ
ใช่
โอ้
ออมสินอ่ะอันนี้กรุงเทพออมสินกสิกร กรุงไทย แล้วก็ปิกอัพ
โอ้
เสร็จแล้ว
บาท
เดี๋ยวเปิดเอาของก่อน
เปิดเอากุญแจบ้าน
หากุญแจรถอีก เอาเอาไปไว้ไหน เป๋ากางเกงหรือเปล่าเป๋าเสื้อกันหนาวไหม
อืมดูก็ไหวอ่ะ
หนีแม่มาเที่ยว
มาตรงนู่นไม่แต่ของเยอะเหลือเกิน
ไปไปเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่นู่นกลัน ปืด ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไป จะแต่งตัว สวย
เสื้อมันอันนี้
สวยเจ้สวย
สวยทุกวันแหละ
สวย
เนาะ
ยิ่งเมื่อวานยิ่งสวยใหญ่เลย
แม่นบอ วันนี้ลืมใส่ชุดกระโปรงอีกอะ แต่มันตามมายัง
ตามมาแล้ว สาวนุ่น สาวนุ่นสาวนุ่น
ลืมขี่มอไซค์กับน้องเขา
โอ้
เดี๋ยวใครเห็นก็ถ้าเป็น เอฟ ซี น้องนุ่นอยู่แถวนี้เนาะมาไกลแท้อะไรอย่างงี้เนาะ ว่า
สู้จริงๆเลยนะ
แถวนี้ เอฟ ซีน้องนุ่น
เห็นเห็นเห็นแม่บอกว่าเคยขี่จากสารคามมาบ้านด้วย สุดมาก
ขนาดเราขี่กระบะยัง
ยังเมื่อยดากเนาะ นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ รอชม คลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าเราจะไปไหนกันต่อครับโอเคครับ